ปู่ไข่เหรียญรุ่นแรกนะจะเป็น10 ล้านหรือ20 ล้านไม่รู้หรอกครับ แต่ทันไม่ทันยังเถียงกันอยู่เลย แต่ถ้าเป็นกีบบัวอรหังทันแน่นอน เก็บพระในบ้านกันนะครับ มีพระเนื้อสำริดเงินแบบนี้หรือยังแล้วแขวนเนี่ยอานุภาพนี่ดีมากดีจริงครับนี่ฮะถือว่าเป็นพระ นะฮะสำริดยุคโบราณ อยู่ยุค80เนี่ยแต่สมเด็จองค์เนี้ย ปั๊มยันณลือชา ซึ่งยันตัวนี้คือยันปุโตะนะ
ใช่
อ้าว ฐานนี้
เท่าไหร่ครับพี่ถาดนี้
โอ้โห ทุน 30,000 เอา 32,000 อ่ะ
เอา32,000ครับถาดนี้
32,000 บาท
กล้องนี้ทีเด็ดแน่ๆ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูกันก่อน อ้าว ผมใส่ไข่ปลาได้นะ ไข่ปลาขึ้นแล้วนะอ้าว มาเริ่มแบ่งปัน ปู่ทวด นี่ ลงพศชัดเจน08
โอ้โห
หลวงปู่ทวดปี08
ปกพิจิตรไหมครับพี่กำพล
ใช่ นี่รู้ด้วยนี่เก่งด้วยนะอ้าวปู่ทวด08นี่ปู่สุกนะ เนี่ยปู่สุก
โอ้โหแต่ละ
นี่พอเขียน เฮ้ยพอเขียนน้ำขุนเนน
มีปูสุกด้วยมีพ่อเขียนด้วยนะครับ
เฮ้ยพอเขียนน้ำขุนเนนเอาเดี๋ยวนะครับมา
ชุดนี้ถูกใจครับพี่
ชุดเนี้ยผมเป็นคนดูแล้วก็ออกราคาซื้อ ฉะนั้นน่ะผมเอากำไรแค่ 2,000 เนี่ย เพื่อนไม่คิดดูดิ เหรียญปู่เขียน ถ้ำขุนเนน
โอ้สวย
เหรียญรุ่นนี้น่าจะออกราวปี 2500 อ้าว แอดมินเซตเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยศูนย์กว่าก็จะมีลักษณะนี้ก็จะมีเพราะพิงค์และโบสถ์โก่งธนู 2,500 ถึง 2,500 ศูนย์กว่า
เหรียญหลวงปู่เขียนทำคุณเนน
แท้ดูยังไง โอ้โหตัวต่อยันชัดเจนเป๊ะ กะไร นี่
ปี05พี่พนาว
ใช่ไหมศูนย์กว่าใช่ไหม
พี่พนาวบอกปี05
และอะไรที่ทันหลวงปู่เขียนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะแล้วเรื่องราคา
คำพูดของอาจารย์โอ๊ตดูฟังเข้าใจง่ายสอดของความเป็นจริง ปูไข่ปูไข่ปูทวดเท่าไรปูสุกเท่าไร พ่อเขียนเท่าไรครับโอ้โห
แล้วปู่ทวดเนี่ยเพื่อนๆดูนะ เนื้อว่าน ที่เอาพิมพ์พระหลังหนังสือปี05มาถอดเนี่ยแบบนี้ดูง่ายพระบ้านดูแท้ดูง่ายแท้ทุกองค์อะครับ
ใช่
อ่ะเริ่มแบ่งปันกันเลย นะ องค์แรกเบาๆกับปู่ทวด08 เอา
ครับ
2,000
ปู่ทวด08เอา 2,000 จ้าพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย 2,000 จ้า ปิด 2,000 พี่แอนโยธา
นี่ 08 08นี่คือปีที่ฉลองสมณศักดิ์ปู่ทิม
ใช่ พี่ชาทิเมฆก็ปิดมาโอ้โหไม่ทันพี่
อ่ะนี่นะครับปู่ทวด นี่ก็ศูนย์กว่าเหมือนกันเนี่ยเอาพิมพ์หลังหนังสือเนี่ยมาถอดทำเนี่ย
ครับ
นี่ อันนี้เอา 1,800
เอา 1,800 ครับเหนือว่าน
แขวนเนื้อว่านแท้ๆแบบนี้สบายใจ
ปิด 1,800 พี่สุทินมนรัตนะ
นี่ ถ้าจะแขวนเนื้อว่านแขวนแบบนี้มั่นใจ
ใช่
สบายใจครับ
มงกุฎเพชรเท่าไหร่ครับ
มงกุฎเพชรเอา 2,000
เอา 2,000 ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
มงกุฎเพชรเอา 2,000
เอา 2,000 จ้า
นี่มงกุฎเพชรเอา 2,000 ที่ทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสบายใจ
พี่เล็กมังกรทอง
นี่พี่เล็กมังกรทองปิด 2,000 มงกุฎเพชรหลวงพ่อสีลิงดำ
มงกุฎเพชรนะครับ
นี่ ปู่ทวดหลังหนังสือ
โอ้
เห็นป่ะมีหลากหลายพิมพ์
โหอันนี้24 124โอ้สวยสวย
นี่ อันนี้08เหมือนกัน พิมพ์นี้สวยเหมือนกัน
เอาเท่าไหร่ครับพี่
อ้าวอันนี้เอา 2,500
เอา 2,500 จ้าปู่ทวดหลังหนังสือ เอา 2,500 จ้าปู่ทวดปี08หลังหนังสือ
แขวนปู่ทวดที่ทันหลวงปู่ทิมเสกเนี่ย คุณวิเศษที่สุดแล้วถูกไหมครับราคาที่ผมให้เนี่ยยังถูกกว่าที่ไม่ทันปู่ทิมอีก
ปิด 2,500 โอ้โห
นี่พร้อมเลี่ยมใช้ด้วยนะ
ใช่ พี่พัดมงคลได้นะครับ 2,500 บาทพี่ชายสงวนน้ำสวัสดีครับผมกีบบัวปูไข่เชิงเล่น
เด็ดใช่ไหม
เด็ด
เด็ดใช่ไหม
เด็ดเลยปูไข่ครับ
เด็ดใช่ไหมนี่ไง วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่ไข่แน่ๆกีบบัวอรหัง นี่วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่ไข่แน่ๆกีบบัวอรหัง ซึ่งก็จะมีเป็นเนื้อผงเนื้อดินที่มีน้ำเคลือบและก็เนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วเข้าใจง่ายไหม ก็นี่เนื้อยุคนะใกล้เคียงกับปู่สุขปากของมะขามเท่า
ใช่
นะครับพระพิมพ์กีบบัวอรหังเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายที่สุดเพราะมีในบันทึก ว่ามีคนเนี่ยได้รับแจกในครั้งที่รัชกาลที่6นำกฐินหลวงเนี่ยไปทอดกฐินที่วัดบพิตรพิมุข
ใช่
แล้วก็ได้รับแจกพระพิมพ์กีบบัวอรหังมา ปู่ไข่เหรียญรุ่นแรกนะจะเป็น10 ล้านหรือ20 ล้านไม่รู้หรอกครับ แต่ทันไม่ทันยังเถียงกันอยู่เลย แต่ถ้าเป็นกีบบัวอรหังทันแน่นอน เพราะปี2468มีคนได้รับแล้วอะ
ใช่
พระอาจจะสร้างไว้ก่อนนั้นด้วย ซึ่งเห็นไหมครับการดูตะกั่วเก่าก็ดูเนื้อเดียวกับพ่อโมสามจีนปู่สุกปากคอมะขามเท่า
ใช่ มีบันทึกเรื่องรับกับมือครับกีบบัว เนื้อเหมือนปูสุก
นี่แหละครับปู่ไข่วัดเชิงเลนแบบเข้าใจง่ายๆ
ปิดปูไข่10,000พี่พีรพันธ์
แบบเนี้ย คือได้ใช้หลวงปู่ไข่ที่ทันปู่ไข่แน่ๆ
โอเคโอเคโอเคพี่วีระเปิดมาให้แล้วครับ 12,000 บาทเปิดแรกมาแล้วเวลาเดิน มาที่ 14,000 บาทแล้วนะครับ ราคาสุดท้าย เก้าจริงครับแบบนี
คือ้แบบเนี้ยคือได้แขวนของปู่ไข่ที่ทันปู่ไข่แน่ๆเหรียญจะกี่ล้าน10
ใช่
ล้าน20 ล้านเราก็ว่ากันไปปิดตาเป็นเมญจาภาคีจะองค์เป็นล้านเราก็ว่ากันไปแต่กีบบัวเนี่ยมีบันทึกว่าตอนปี 2418 มีการได้รับแจกพระพิมพ์นี้นะครับจากหลวงปู่ไข่แล้วพระอาจจะสร้างมาก่อนนั้น แล้วเนื้อพระก็คือเนื้อเดียวเทียบกันนะปู่สุกปากคอมะขามเท่า
มาที่ 15,000 บาทแล้วนะครับ
ตามสบายครับแล้วก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆสำหรับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นี่
อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
โหดจริงๆอ่ะถ้าถามผมมา เจอเนื้อดินเจอกีบบัวอันนี้องค์ละ 4-5 หมื่น ตะกั่ว พบน้อยกว่า
หายากกว่าเหรียญครับตะกัวมาที่ 15,500
เอาง่ายๆของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ยคุณต้องจ่ายเท่าไหร่แค่นั้นเองแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีให้คุณมีวาสนาได้มาใส่ราคาประมูลหรือได้ครอบครองกัน ดีใจกับผู้ได้รายการนี้นะครับ
มาที่ 16,500 ที่พี่พรเปาวเลขครับ
ผมบอกเลยผมกล่าวว่าดีใจกับผู้ที่ได้วันนี้เพราะหมื่นกว่าบาทแล้วได้แขวนพระปู่ไข่ที่ ทันหลวงปู่ไข่อ่ะแค่บางคนน่ะอาจจะไม่รู้จักเพราะไม่เคยเห็น อะไรที่ทันแน่ เห็นยากคือมีน้อยนั่นคือทรงคุณค่า
ปิดตาเป็นล้านเหรียญหลายสิบล้าน อยู่ที่ 16,500 นะครับราคาสุดท้าย มา 17,000 บาทครับ พี่คุณาทวี
โอ้โห หมื่นกว่าบาทกับพระหลวงปู่ไข่ หมื่นกว่าบาทกับอานุภาพพระหลวงปู่ไข่ นะฮะเสียดายตังค์ไม่ได้พระผมบอกเลยครับ
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ 19,500
โอ้โห
พิธนาวิทย์ไม่ทันวิธรรมนูญไม่ทันวิพัฒน์มงคลไม่ทันนะครับ
ไปเลี่ยมทองได้เลยพี่ คนไม่รู้คือก็ไม่รู้ แต่ถ้าคนรู้กับคนรู้เนี่ย เขาจะจ่ายเงิน เพื่อขอบูชานี่ของที่ นะ เป็นของปู่ไข่ที่ประวัติชัดเจนแบบนี้ครับ ต้องถ่ายรูปไปเลย
ปู่สุกเนื้อดินครับพี่ประพันธ์
อ้าวเดี๋ยวดูก่อนว่า มีใครพ่อหยี นี่ พระอุปคุตเนื้อสำริด
โอ้โห ไม่เห็นนะ
พระอุปคุตเนื้อสำริดเงิน นะ ในสมัยก่อนเขาเล่นกิ่งตั๊กแตนเล่นอุปคุตที่เนื้อสำริดแบบนี้
ใช่ ตัวจริงดูง่ายครับ ยินดีด้วยครับเนื้ออย่างกับพ่อทาไม่เห็นมานานมากครับสุดยอด
โหนี่เก่ากว่าพระทายเยอะ
ใช่ เดี๋ยวนี้คนเล่นพระดูเก่งกว่าเซียนอีก เนื้อจัดจ้านเข้มขลังลงสนามครับ
นี่อนุภาพของนะวัตถุมงคลเนื้อสำริดโบราณเนี่ย ผมกลัวคนไม่รู้ราคาแบงค์ คือในยุคนั้นน่ะถ้าเป็นพระอุปคุตหรือเป็นพระกิ่งตะกแตนเนื้อแบบนี้นี่คือหลากหลายหลายแสน
ใช่ สมัยก่อนแลกสมเด็จ10 องค์เขายังไม่ยอม
สมัยก่อนที่เริ่มมีวงการพระเขาเล่นนะเพราะอนุภาพของอุปคุตนี่คือแขวนแล้วมีโชคมีลาภ
ปิดด่วน 9,000 ได้ไหมครับพี่ยูบาวอน
โอ้โหนี่พี่ยุเข้ามาแซวอะ
ทำไมเขาถึงเรียกกิ่งตั๊กแตนครับเกี่ยวข้องอะไรกับตั๊กแตนของเราด้วย
เขาก็เปรียบเทียบลักษณะของพิมพ์ทรงพระ นี่เนื้อสำริดแบบนี้ นะสำริดนี้คืออายุเนี่ย700-800 ปี
เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทใครได้ ไปบูชาเรื่องโชคลาภครับ
ก็คือในสมัยก่อนน่ะ คนเล่นพระหรือนักสะสมพระก็จะเล่นแต่พระเนื้อสำริดเงินแบบนี้ แล้วเนื้อสำริดแบบนี้เป็นวัตถุโบราณแล้วมีน้อยแล้วทรงอานุภาพทรงอิทธิฤทธิ์ ก็เหมือนพระกุอะครับ
มาที่ 20,000 บาทที่พี่พัฒน์มงคลครับ แบบนี้เก่า limited ทำทีละองค์
ใช่อันนี้คือเททีลงนะ
มาที่ 22,000 บาทครับ
สุดท้ายแล้วครับ นะคนเริ่มสนใจวงการพระเครื่องมากๆนะใครที่หลงกับพระ อะไรอะพระกระแสแต่สุดท้ายเขาก็จะอยากรู้ว่าแล้วจริงๆแล้วอะพระที่ไม่ใช่พระกระแสที่เก็บแล้วมันทรงคุณค่าคือพระอะไร
มา
สุดท้ายพระเก่าก็จะขึ้นมาเล่นหาก็ทุกวันก็เล่นหาแล้วคนที่เขาเล่นพระเก่าดั้งเดิมเขาก็ยังเล่นหากันอยู่อย่างปกติ แล้วก็ราคาสูง
มาที่ 25,100 บาทครับราคาสุดท้าย
เก็บพระในบ้านกันนะครับ มีพระเนื้อสำริดเงินแบบนี้หรือยังแล้วแขวนเนี่ยอานุภาพนี่ดีมากดีจริงครับนี่ฮะถือว่าเป็นพระ นะฮะสำริดยุคโบราณ
ใช่ อยู่ที่ 25,100 นะครับ
เนี่ยแบบนี้700-800 ปีฮะ
นักสะสมห้ามพลาดพระแบบนี้ขอปกพิจิตรด้วยครับ ชอบเลยพระกลู อยู่ที่ 25,100 นะครับราคาสุดท้าย
โอ้โห นะฮะ เราอยากจะบอกเลยว่าพระ แบบนี้ บางคนเพิ่งจะเห็นครั้งแรกในชีวิตด้วย เพราะ เขาเรียกอะไรอ่ะนักสะสมท่านเจ้าสัวหรือคนเล่นพระเขาเก็บแบบนี้กันไปจนหมดแล้ว
มาที่ 25,500 นะครับราคาสุดท้าย
ผมไม่เคยเสียดายอะไรอย่างนี้เลยนะผมจะบอกให้ เพราะว่าเนื้อสำริดแบบเนี้ย ผมอะเสียองค์นี้ไปก็ไม่รู้ว่าอีก5 ปี 10 ปีผมจะเจอองค์ที่สองหรือเปล่า
มา 25,700 ที่พี่จัดผลครับ
พี่ๆดูไลฟ์ผมมาตลอดนะหรือดูไลฟ์ใครมาตลอดก็ได้พี่ๆจะไม่ค่อยเห็นพระเนื้อสำริดนะฮะที่เป็นสำริดโบราณแบบนี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่จัดผลนะครับ 25,700 บาท
แล้วพิมพ์แบบเนี้ย นะครับพิมพ์พระอุปคุตพิมพ์พระกิ่งเนี่ยว่ากันหลักแสนหมดครับ
สมัยก่อนแพงพี่หอมมนุษย์มีไฟ
สมัยนี้ก็ยังต้องแพงครับแต่แค่สมัยนี้ไม่มีของให้เห็น ปกพิจิตร
พี่ชาพลกดหนึ่งมาแล้ว
สุดยอดครับปกพิจิตร นี่ นะฮะ พระนาคปกพิจิตร แบบนี้ เอา 5,500
เอา 5,500 ครับพระนาคปกพิจิตร
เอา 5,500 บาท
ปิด 5,500 พี่นิ้งน้อง สวัสดีพี่นิ้งน้องด้วยนะครับเหนียวสุดๆพิจิตรหลังพระปูสุกเหนือผง
ผมจะบอกให้นะว่าพระพิมพ์เนี้ยพอเปลี่ยนวัดใต้อ่ะยังเอามาแจกลูกศิษย์ท่านเลยพอห้อยหอมเกตอ่ะยังเอามาแจกลูกศิษย์ท่านเลย
ของจริง
นี่ แล้วก็บอกลูกศิษย์ท่านว่าเนี่ยคือพระปกนะพิจิตร ที่มากนะอิทธิฤทธิ์ คนที่รู้เนี่ยต้องเป็นนักเล่นพระ ที่เล่นพระมาไม่ต่ำกว่า10 ปีจึงรู้จักพระปกพิจิตร ในตลับเงินเนี่ยเหรอ ถ้าถามว่าผมเอานะผมเอา 12,000
เอา 12,000 ครับ สั่งกระจายใหม่ครับข้างบนขอชม
ใช่
ใช่ครับพอห้อยหอมเกตเอามาแจกลูกศิษย์ ผู้สุขเหนือคุกพระพิพัฒน์มงคล
เพื่อนๆว่าเนื้อแบบเนี้ย แบบนี้คือต้องบอกว่าอยู่ในยุค248กว่าเลยนะ80น่ะ
ปูเพื่อกิ่งแก้ว
อยู่ยุค80น่ะแต่สมเด็จองค์เนี้ย นะฮะปั๊มยันณลือชา ซึ่งยันตัวนี้คือยันปู่โต๊ะนะ
ใช่
ยันตัวนี้คือยันปู่โต๊ะ
แถมไม่ซับซ้อนครับแบบนี้
แล้วถ้าถามว่านี่คือพระปู่โต๊ะยุคต้นน่ะ ท่านเนื้อแบบนี้ก็เข้าใจง่ายเลย
พี่ธรรมนูญบอกว่ากล่องนี้ 32,000 ขายได้แล้วเกือบจะ 50,000 คุดซ่า อยากได้900 ปีชอบบรรยากาศแบบเมื่อวานครับ
ผมว่าเนี่ยเป็นปู่พระปู่โตยุคต้นซึ่งแน่นอนครับถ้าเนื้อบอกเหมือนขุดสระเนื้อบอก มันชัดเจนอ่ะ ก็อย่าลืมนะว่าปู่โตอ่ะท่านสร้างพระชุดแรกตั้งแต่ปี60ไม่ใช่เหรอ
ใช่ เอา 12,000 นะครับองค์นี้
นี่แหละยันปู่โตเลย ยันนะลือชาปู่โตเลยครับถ้าบอกว่านี่คือพระปู่โตยุคต้นเนี่ยผมว่าเข้าใจง่ายเลย
เนื้อมันเก่ามากพี่ณัฐพล
อะไรที่เข้าใจยากเก็บไว้กับผมอย่าไปซีเรียส
ได้ครับพี่
เฮ้ยนี่เจ้าคุณนอเหรอ
เจ้าคุณนอด้วย
นี่เจ้าคุณนอเหรอ
โอ้ เพิ่งเคยเห็นสวย
เฮ้ยเรื่องงานแบบเนี้ย ทันปี13แน่นอน
ใช่ โอ้ เท่
นี่เจ้าคุณนอครับ
ปูสุกครับได้ครับพี่โอ้ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยที่ส่วนกวาง
รุ่นไหนสายเจ้าคุณนอบอกผมหน่อย
อันนี้รุ่นไหนครับ
เอารุ่นหายากพอเล่นพระมาเพิ่งจะเจอเหรียญแรก แล้วเป็นงานแท้ดูง่ายด้วย ลายมือนะช่างเกษม
งานเหมือนปูทวดอลูมิเนียม สุดยอด
เนี่ยลายมือช่างเกษมเลย อุยตาย
เหรียญประคำรอบเจ้าคุณนอออกศิลาขัน2512
ใช่ไหม
900 ปีกว่าแน่นอนปีหนึ่งกว่าแน่นอน
คือตัวงานเนี่ยก่อนปี13แน่นอน
ราคาครับพี่โอ้เหรียญประคำรอบ
เห็นป่ะผมไม่เคยได้เหรียญนี้เลยนะไม่มีใครเก่งทุกอย่างแต่สิ่งที่ผมเอาตัวรอดได้คือผมดูงานแต่ละยุคเป็น
ใช่
เฮ้ยเหรียญเจ้าคุณนอเหรียญนี้สวยนะ ทรงสวยเนี่ยพิมพ์ทรงสวย
ใช่ จัดมาครับพี่เพิ่งเคยเห็นครับแท้ทันเจ้าคุณนอ
อันนี้ทันอยู่แล้วครับ
แบบนี้ทำให้คนพิเศษแน่นอน
ทำไมหายากจังอะเหรียญนี้ผมก็งงเพราะผมเพิ่งเคยได้เหรียญแรกเลย หรือที่อื่นเจอกันบ่อยแต่ผมเดินสนามพระมาก็หลายปีก็ไม่เคยได้นะ
ใช่ สมัยก่อนได้เฉพาะข้าราชการครับ
ใช่ไหม เพราะว่ามีน้อย ผมไม่เคยเจอเลย
เท่าไหร่ครับจัดมา
นาทีเดียว
นาทีเดียวครับเหรียญเจ้าคุณนอ
เนี่ยใครที่อยากจะแขวนพระเจ้าคุณนอ นะฮะที่แท้ทันมา
มาแล้วครับเปิดแรก 3,000 บาท อยู่ที่ 3,000 บาทนะครับมาที่ 4,000 บาทที่พี่สาลิตครับ หายากมากในหนังสือเจ้าคุณนอเล่มใหญ่ยังไม่มี
เอาจริงผมไม่เคยเห็นเลย ผมยังไม่รู้ด้วยว่านี่เป็นเจ้าคุณนออ่ะจนหยิบมาอ่านฉายา ถึงรู้และยันข้างหลังเนี่ยเป็นยันน้ำเต้าเป็นยันของเจ้าคุณนอเลย เฮ้ย Amazing ดีครับเดี๋ยวนี้
พี่อาริยะบอกหายากมากในหนังสือเจ้าคุณนอเล่มใหญ่ๆยังไม่มี
อันนี้ผมต้องเชื่อข้อมูลพี่อริยะอยู่แล้วเพราะผมเล่นมา20 กว่าปีผมก็ไม่เคยได้เอา
ใช่ มาที่ 4,200 บาทที่พี่อาริยะครับ เจ้าคุณนอนเหนียวมากตำรวจสร้างผาให้ท่านเสกบ่อยมาก
เอาว่าวัตถุมงคลเจ้าคุณนอหลักแสนหลักหลายหลายแสนกันทั้งนั้นครับในอดีตนี่คือต้องหาเจ้าคุณนอแขวน นะครับแล้วใครที่ได้แขวนพระเจ้าคุณนอขออะไรได้สมประสงค์สมความตั้งใจทั้งนั้น
มาที่ 4,500 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 4,600 ครับ
พี่รัตพรบอกว่าเห็นเหรียญที่สองในชีวิตผมนี่เหรียญแรกเลยแล้วสวยด้วยนะ ผมแบบนี้หน้าเลี่ยมทองแขวน เลี่ยมทองเข้ารูปนี้สวยเลยแบบนี้
สวยนะเก็บครับ
จริงแบบนี้หน้าแขวนและเอาจริงๆถ้าคุยในสายเจ้าคุณนอเหรียญนี้กลายเป็นเหรียญหายากในสายเจ้าคุณนอด้วย
ปิดแล้วนะครับ
ที่พี่อริยะ 4,900 บาทครับ
ปิดที่พี่อาริยะนะครับ 4,900 บาทสั่งกระจายได้ครับพี่ปูสุกตามมาเลยครับ
ปูสุกขอเก็บไว้ก่อนได้ไหม ผมก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว นะครับพระเครื่องยังมีอีกเยอะอีกหลายถาด
สมเด็จเนื้อดินครับพี่ธนาวิทย์
สมเด็จเนื้อดิน คือต้องบอกว่าพี่อนิจจังอ่ะ เคยขอปิดสมเด็จเนื้อดินผมไว้ พี่อนิจจังอยู่ไหม และ ปิดแล้วตกลงราคากันแล้วแต่ไม่ได้พระ เพราะว่าน้องน็อตเนี่ย เอาไปแบ่งก่อน
ใช่
นะองค์เนี้ยได้มาอีกหนึ่งองค์อันนี้ที่ไหนเพื่อนๆถ้าพี่อนิจจังอยู่ ผมชดเชยให้
พ่อนง
หลังจานด้วย
ครับ จะเอ๋พี่อนิจจังบอก
หลังจานด้วย
อยู่ครับพี่อนิจจัง
ถ้าพี่จังเอากดโอเคมา
พี่อนิจจังรับ กดโอเคมาครับ ปิดพระนง 15,000พี่พรปวเรศ
ผมอะ ต้องชดเชยให้พี่อนิจจังครับ
หลังจานด้วยสุดยอด ขอบคุณที่นึกถึงกันครับพี่อนิจจังทุกขังอนัตตา
ผมจำได้เสมออ่ะถ้าพี่รับราคาที่คุยเอาไว้กดโอเคไม่ต้องบอกใคร
กดมาแล้ว พี่อนิจจัง
อ่ะนะครับพี่ปาวเรศขออภัยด้วยครับ
ดินดีคลองมาดัน
นะฮะ
ขอบคุณอาจารย์ที่นึกถึงกันครับ
ครับ
หลังจานด้วยสุดยอด
สมบัติผมยามแก่ผมได้พระที่ผมชอบคือพ่อเขียนถ้ำขุนเนน